เหมือนทดสอบขันติรายวัน นี่คือสิ่งที่คนเลี้ยงหมาต้องเจอ โดยเฉพาะหมาเด็ก คือน้องแยกไม่ได้ว่าระหว่างน้องจะกินดีหรือว่าน้องจะเล่นดีน้องเลย คว่ำ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับแอมนะคะ แล้วก็มาอยู่กับพระเอกข้างๆเราตรงนี้นะคะ นี่คือ Roborock Dyad นะคะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นได้จบในเครื่องเดียวเลยนะคะ ซึ่งทำให้การทำงานบ้านของแอม happy ขึ้นมากๆเลยค่ะทุกคน รวมทั้งแอบบอกเลยนะว่าถ้าใครที่บ้านนะคะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยง อย่างเช่นน้องหมาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เขาช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการพื้นที่ที่สัตว์เลี้ยงอยู่คือทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น โดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแอมจะมาเล่านะคะ ประสบการณ์หลังจากที่ได้ลองใช้งานเขามาเป็นเวลา สาม สัปดาห์ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อกี้แอมเอาน้องไปเก็บมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มรีวิวทีละส่วนกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้เขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างแรกเลยคือพอทุกคนแกะกล่องออกมาใช่ไหม เราจะมีตัวแท่นชาร์จนะคะ ซึ่งแอมวางชาร์จอยู่ตอนนี้เลยนะ มีตัวเป็นหัวแปรงที่ช่วยทำความสะอาดตรงบริเวณที่เราดูดนะคะ แล้วก็มีตัวเครื่องนี้นะคะ เป็นตัวเครื่อง Roborock Dyad นะคะ หลักการทำงานของเขาก็คือหนึ่งเลยเราดึงเขาออกจากแท่นชาร์จนะคะ แล้วก็เปิดใช้งานได้ทันที ซึ่งถ้าดูจากรูปลักษณ์ของเขาตรงนี้แล้วนะคะ เราจะเห็นถังน้ำอยู่สองถังด้วยกันนะคะ ถังน้ำตัวนี้แหละที่ช่วยในเรื่องของการถูต่างๆนะคะทำให้พื้นห้องของเราเนี่ยสะอาดได้อย่างหมดจดเลย อย่างแรกคือเขาเนี่ยจะมีตัวถังน้ำดีอยู่ที่ข้างบนนะคะ ถังน้ำดีตัวนี้แนะนำให้ใส่เป็นน้ำประปาทั่วไปที่เราใช้กันเนี่ยแหละ แล้วเขาก็จะเอาน้ำตรงนี้ดึงเพื่อไปดูดพื้นต่างๆนะคะ รวมทั้งถังบริเวณด้านล่างตรงนี้ที่ทุกคนเห็นกันนะคะ ก็จะเป็นถังสำหรับเก็บน้ำเสีย อย่างที่แอมบอกทุกคนไปว่าก่อนหน้านี้แอมต้องเก็บเศษอาหาร พวกที่มันร่วงหล่นบนพื้นน้ำต่างๆเนี่ยต้องใช้ทิชชู่เก็บ อันนี้คือเราไม่ต้องมือเปื้อนเลยนะ ทุกอย่างจะถูกเก็บอยู่ในถังนี้ และเราสามารถนำถังนี้นะคะ ออกไปเทได้อย่างสะดวกมากๆแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีกำลังในการดูดนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน พี เอ ซึ่งค่อนข้างสูงมากๆนะคะ ฉะนั้นถ้าเป็นสิ่งของที่เป็นขนาดใหญ่ เศษอาหารชิ้นใหญ่ๆ คอนเฟกอาหารเม็ดทุกอย่างเหล่านี้สามารถดูดเข้าไปเก็บได้หมดเลย เดี๋ยวทีนี้นะคะเรามาดูที่หัวด้านล่างบริเวณหัวทำความสะอาดของเขา อันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาไม่เหมือนใครเลย ตรงที่ตัว roller ของเขาเนี่ยเป็น roller แบบคู่ ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดให้ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่แอมชอบเลยก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีหัวแปรงที่ค่อนข้างชิดบริเวณขอบมุมมากๆ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปทำความสะอาดบริเวณที่ชิดขอบกำแพงเนี่ยตัวนี้สามารถทำได้แน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการทำความสะอาดบริเวณแบบใต้โซฟา ใต้โต๊ะต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าไอ้ตัวหัวทำความสะอาดเนี่ยเขาสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ฉะนั้นเราไม่ต้องเลื่อนเฟอร์นิเจอร์แต่อย่างใดเลย ตัวนี้สามารถเข้าไปซอกซอนได้ตามจุดต่างๆนะคะ อย่างเช่นใต้ตู้ ใต้เตียง ใต้โซฟาทำได้สบายๆเลยทีนี้มาถึงสิ่งที่แอมรู้สึกชอบที่สุดในเครื่องนี้ เป็นสิ่งที่แอมสงสัยตั้งแต่ตอนแรกก่อนแกะกล่องมาใช้นะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนคงสงสัยเหมือนกัน ก็คือเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ต้องใช้มือจับเศษอาหารใช่ไหม มือเราไม่ต้องเลอะ แต่เวลาที่เราทำความสะอาด roller เนี่ย มือเราก็ต้องเลอะอยู่ดีใช่ไหมคะทุกคน คือตอนแรกแอมสงสัยแบบนี้เลย แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ทุกคน เราไม่ต้องมือเลอะแต่อย่างใดเลย เพราะว่าตัวนี้เขามีโปรแกรมสำหรับการทำความสะอาดตัวเองนะคะ คือง่ายๆ คือทุกคนเนี่ยนำเขามาไว้ที่แท่นชาร์จแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กดปุ่มทำความสะอาด เขาจะดึงน้ำที่สะอาดอยู่ในถังตัวนี้ไปทำความสะอาด roller ของเราให้เสร็จสรรพเลย คือง่ายมากๆแบบนี้เลย นี่ อันนี้คือเขากำลังทำความสะอาดตัวเองอยู่นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องโหมดการใช้งานการดูดของเขากันบ้างดีกว่านะคะ คือตัวเครื่องตัวนี้นะเราสามารถปรับโหมดการใช้งานได้เป็นโหมด auto หรือว่าโหมดที่เป็นโหมด Max ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวเครื่องนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับสิ่งสกปรกต่างๆ และเขาจะแสดงผ่านทางหน้าจอนะคะ เราจะเห็นเป็นสีแดงสีฟ้าบริเวณหน้าจอ โดยในโหมด auto เนี่ยเขาจะปรับกำลังการดูดต่างๆ หรือว่าการถูการปล่อยน้ำต่างๆ ให้เหมาะสมกับสิ่งสกปรกที่เขาตรวจจับได้ด้วยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้กำลังการดูดที่มันแรงมากขึ้นแบบ Max มากๆ เราก็สามารถเลือกใช้งานในโหมด Max ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แอมรู้สึกชอบมากๆนะคะทุกคน ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้งานเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทั้งดูดทั้งถูนะ เราอยากแค่ดูดสิ่งสกปรกเศษผงต่างๆ หรือว่าอยากดูดน้ำบริเวณพื้นให้มันแห้งไปไปเก็บไว้ในถังนี้ เราสามารถทำได้ไหม เราสามารถทำได้นะคะ โดยการปรับโหมดของเครื่องนี้ให้เขาทำการดูดอย่างเดียวนะคะ ตัวเครื่องนี้ก็จะไม่ปล่อยน้ำออกมานั่นเอง แล้วก็เครื่องนี้นะคะที่แอมรู้สึกว่าเขาไฮเทคมากกว่าเดิม นอกจากฟังก์ชันการใช้งานของเขาบริเวณในเรื่องของการดูดและก็การถูนะ ก็คือในเรื่องของการใช้งานเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ ง่ายๆ คือเรากดปุ่มบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ จนได้ยินเสียงคำว่า press and hold แล้วก็กดต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอเป็นภาษาไทย สามารถเลือกใช้งานเป็นภาษาไทยได้เลยแล้วก็ตอนใช้งานนะคะ ตอนที่เรายกเขาออกมาจากแท่นชาร์จเนี่ยอาจจะรู้สึกได้ถึงน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะหนักอยู่ที่ประมาณ ห้า โลนิดๆ ถ้ารวมกับน้ำที่เราใส่ไปด้วยนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าตอนที่ใช้งานจริงๆอ่ะเขาจะไม่ได้หนักเหมือนตอนที่ยกออกมา เพราะว่าตัว roller เขาจะทำงานนะคะ แทบจะไม่ต้องออกแรงผลักเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เครื่องหนักแบบนี้มันมีข้อดีด้วยนะคะ ก็คือทำให้เวลาทำความสะอาดเนี่ยมันมีแรงกดที่ตัวไม้ม็อบนะคะทำให้เราทำความสะอาดพื้นได้อย่างสะอาดหมดจดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทีนี้มาพูดถึงนะคะในเรื่องของการชาร์จไฟแล้วก็ระยะเวลาในการทำงานของเขากันบ้างดีกว่า ตัวนี้ความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเราใช้งานในโหมด auto นะ อย่างแอมดูดห้องนี้นะคะ คือใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนิดๆอยู่แล้ว แบตเตอรี่ยังเหลืออยู่นะคะ ซึ่งเขาสามารถใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นาที คือเอาง่ายๆ แอมสามารถดูดชั้นเนี้ยดูดแล้วก็ถูได้ทั้งชั้นเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้งานในโหมด Max เนี่ย มันก็จะใช้กำลังที่มากขึ้นกว่าเดิม ระยะเวลาก็จะน้อยลง จะใช้ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนั่นเอง พูดฟังก์ชันมาหมดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอมไปลองใช้งานเครื่องนี้ให้ทุกคนได้ดูในแต่ละสถานการณ์ดีกว่าว่าเครื่องนี้มันว้าวขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ Roborock Dyad ตัวนี้นะคะ คือต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์การทำความสะอาดบ้านจริงๆค่ะทุกคนสำหรับตัวแอมเอง แอมรู้สึก happy กับเขามาก เพราะว่า หนึ่ง แอมไม่ต้องแบกอุปกรณ์ทำความสะอาดเยอะๆเหมือนเมื่อก่อน สอง คือลดระยะเวลาในการทำความสะอาดของแอมได้เยอะมากๆ แล้วยิ่งแอมอ่ะเป็นคนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว พื้นที่ตรงนั้นมันต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ทำให้เราไม่เบื่อในการทำความสะอาด เพราะว่าง่ายทุกอย่างไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนด้วย แล้วก็ลดระยะเวลาในการทำความสะอาดของแอมไปได้เยอะมากๆเลย ซึ่งถ้าให้แอมแนะนำแล้วก็ให้คะแนนนะคะทุกคนแอมจะให้คะแนนเขาอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันตอบโจทย์การทำงานของแอมมากๆ อันนี้แอม happy มากนะ แอมหักเขาไป ศูนย์จุดห้า คะแนนน้อยมากๆนะ อันนี้เป็นเรื่องของการชาร์จแบตนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าทำความสะอาดในพื้นที่บ้านที่ไม่ได้ใหญ่มากก็ทำได้ครอบคลุมแหละ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น อาจจะต้องมีการชาร์จแบตที่เพิ่มขึ้น คืออาจจะต้องทำแล้วก็พักนะคะ เพื่อชาร์จแบตเพื่อไปทำต่อนั่นเอง อันนี้คือส่วนที่แอมหักคะแนนเขาออกไป
สำหรับราคาของ Roborock Dyad นะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แล้วก็รับประกันให้นานสูงสุดถึง สาม ปีเต็มเลยทีเดียว
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับตัว Roborock Dyad ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับแอมได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด subscribe ให้แอมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ